ความพยายามของแกมันไร้ค่า ไร้ค่า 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 ไร้ไร้ค่า เราประโยชน์ป่าประโยชน์ป่าประโยชน์ป่าประโยชน์มันช่างไร้ค่า ราชาทะเลที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ ไหน
อะไร
หมู
นั่นไง
แช่แช่ยัง
ฟองเน่า ก็เหม็นแช่ไง
ขอตัวไปแช่หมูก่อนนะครับ ราชากาย ขอโทษคุณ ที่ตบคุณเพราะว่าความแตกต่างเรื่องของพลัง แล้วก็ความสามารถ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Superstar Kiki ครับ เราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest ที่ห่างหายไปหลายวันนับตั้งแต่วันสงกรานต์วันนี้เรามาดู ไอ ดี นักบิดโนหนึ่ง <laughs> โดนตั้งชื่อแบบนี้ไปแล้วครับ ไอ ดี นักบิดโนหนึ่งคือ ไอ ดี ของเราเนี่ยแหละครับ อยู่อันดับสองของเซิร์ฟเวอร์ พลังอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนไม่ธรรมดาครับ แต่อันดับหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะ ก็เนื่องจากน้องต้นวง Username เนี่ยเลิกเล่น แล้วก็ไปเอาดีทางด้าน อาร์ โอ Origin Server พอนห้า เดี๋ยวโปรโมทอีกแล้ว หาคนไปเล่นครับ อาร์ โอ Origin Server พอนห้า น้องต้นไปจริงจังไปแล้วนะครับ ก็เลยให้ ไอ ดี ท็อปหนึ่งตรงนี้วง Username เนี่ยให้กับเวกเตอร์มาเล่นครับ แล้วก็เข้ากิลโนหนึ่งเรียบร้อย นั่นทำให้กิลโนหนึ่งนั้นเป็นกิลหมายเลขหนึ่งไปแล้วครับ พลังลบของกิลอยู่ที่สามล้านเก้าแสนขออภัยสามสิบเก้าล้านนะมันตึงไปหน่อย ไม่ได้เข้ามานาน สามสิบเก้าล้านครับ ตึงๆไป ที่สองเป็นสมาคมปีศาจนะครับของ กันเองก็อยู่ในกลุ่มแชทเหมือนกันนะ อยู่ในกลุ่มแชทของ Facebook เรานะครับ อย่างที่รู้กันเราได้ราชาทะเลมา ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่ได้โชว์ความโหดเลย วันนี้มาดูความโหดของราชาทะเลกีกี้ครับ ว่ามันตึงมันแข็งมันโหดมันอันตรายขนาดไหน ทีมที่เราเล่นเนี่ยเราจะทำทีมประมาณแบบนี้เลยนี่เอาราชาทะเลอยู่คู่กับฟูกิครับ เวลามันไล่โจมตีจาก passive ของราชาทะเลเนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไล่นะครับถ้าเรามีการออกไปโจมตีก่อนเนี่ยก็จะทำให้ฟูบุกิและก็ราชาทะเลนั้นออกไล่โจมตีไปพร้อมกันนะครับ ส่วนสามตัวนี้ยืนให้ครบคอ <laughs> ยืนเป็นตัวประกอบไปหรือส่วนของสวมใส่นั่นเหรอ <laughs> เน้นไปที่โจมตีเลยน้องชาย โจมตีล้วนๆเอาให้ต่อยหนักๆต่อยให้รัวๆนะเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์นะมาดูกันมาดูอันดับห้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เตชินอย่างนั้นเหรอ ไอเตไฟลุก โอ้โห มีด้วงอาชูราคาบุโตะด้วยครับ เป็นตัว support ที่มาในตอนนี้นะ ก็ทำเก็บ level support ให้ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะได้ลูกแก้วของด้วงมา ใครหลายคนมีแล้วครับ มาดูด้วงของเตชิน ว่าจะโหดขนาดไหนเจอราชาทะเลลึกของกีกี้ผู้นี้ เริ่มการต่อสู้ครับโซนิกของเราออกก่อนอยู่แล้วครับเพื่อให้ติด passive ของราชานะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไล่โจมตีไม้ฝังสี่เงาไปที่มูเมงไหลเด้อไอ้ของเตชินแล้วก็ไล่โจมตีมาแล้วยาตาตายบัวไปครับโอ้โหโซนิกไม่ต้องออกนอนลงไปแล้วก็ติดกระกล่อนที่ด้วงแล้วก็พายุคลั่งของคูบุกิใส่ไปหนึ่งล้านหกแสน damage ครับยังยืนอยู่ได้แต่ว่ามันกลัดก่อนแรงนะจะบอกให้หมูเมงไลเดอร์ปูดความไวมาที่ฟูบุกิแต่ว่ากาโร่นอนไปก่อนแล้วโดนสะท้อนเรียบร้อยพายุคลั่งซ้ำอีกทีด้วงก็ด้วงร่วมก็ได้โอ้โหนอนไปก่อนครับเรียบร้อยเออเนี่ยฮะความโหดของอีกาซาไน กีกี้ฮะโอ้ยอย่างแรง เห็นเขาว่าเชอเอาจริงนะอันดับสี่ของเซิร์ฟเวอร์ครับเชอเอาจริงเหมียวน่ารักมากบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โห มันไส้คนมีความรักครับตัวละครใช้ประมาณนี้เลยเชอเป็นอีกหนึ่งคนที่รอด้วงอาชูราคาบุโตะร่างแรกมานาน <laughs> แต่มันก็ไม่ออกสักทีครับจนตอนนี้น่าจะได้ลูกแก้วแล้วเหลือแค่รอด้วงมานะฮะไปลองสู้กับเชอกันครับ เริ่มการต่อสู้มาแล้วกีกี้ครับสูตรนี้โซนิกต้องออกก่อนครับเพื่อให้ราชาทะเลลึกไล่โจมตีขอแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกแล้วฝังสีเงาใส่โซนิกของเชอนอนเรียบร้อยครับแล้วก็ยาราชาทะเลอีกาซาไนเปล่าประโยชน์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 มันช่างไร้ค่าพายุคลั่งโดนไป หนึ่งล้านสี่แสน damage ครับโอ้โหยังยืนอยู่ได้ห้าตัวแล้วก็โดนกัดกร่อนนอนลงไปพายุคลั่งซ้ำอีกทีนึงนี่คือความโหดของไล่โจมตีครับ ulti ได้หลายรอบปัดเป่าเลยแค่หมาตัวเดียวหมาตัวเดียวก็จะรอดได้ไงแล้วแฟดทะล่วงมันแค่สะกิดสะกิดนะน้องเชอนะครับมาแล้วครับ เคาะหัวไปหมาติดไม่ย่อท้อแล้วก็ไร้ค่าโดนฉกไปเรียบร้อยครับราชาทะเลลึก นอน มาดูอันดับสามของเซิร์ฟเวอร์ครับพี่เอ็มนะพี่เอ็มบอกว่าเลิกเติมเดือนหน้าสายฟรีอย่างเดียวโอ้โหแต่ตัวพี่เอ็มอย่างโหดมีราชาทะเลลึกด้วยเราจะสู้พี่แกได้ไหมอันนี้อยู่ที่การวางตัวแล้วนะถ้าวางตัวแพ้นี่ก็คือจบนะครับเดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกันว่าเป็นไง เริ่มเกมมาเหมือนจะวางตัวถูกครับกีกี้ครับฝังสี่เงาไปที่ราชาทะเลของพี่เอ็มแต่ว่าเขามีโล่ปู่บอมโอ้โหไม่ตายแฮะไม่ตายคราวนี้ขอไล่โจมตีครับเป็นอียาตาไน ใส่ทัตสึมากิเข้าไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนเรียบร้อยแล้วติดกัดกร่อนพายุคลั่งซ้ำไปอีกทีนึงห้าเป้าหมายราชาทะเลของพี่เอ็มไม่ได้เล่นนะไม่ได้ออกครับและกัดกร่อนมาเริ่มจะทำงานแล้วไงโซนิกฟันมาที่ฟินิกแมนแล้วไงต่อครับก็โดนกัดกร่อนไปอีกโอ้โหกัดกร่อนอย่างแรงและพายุคลั่งฟูกิซ้ำไปอีกทีครับครั้งแรกเป็นแค่ไล่โจมตีครั้งนี้ของจริงติดไม่ย่อท้อแล้วก็มันช่างไร้ค่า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 เปล่าประโยชน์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 นอนไป อีกคนนึงเนี่ยอยู่อันดับหกของเซิร์ฟเวอร์ก็จริงครับแต่ตัวละครของเขาไม่ธรรมดา พี วี พี อยู่อันดับที่สามใช้เป็นหน้ากากหวานเกรวินใจเกเรดวงอาชูล่าคาโบโตะแล้วก็เมลซากาด เอส เอส อาร์ บวกที่เพิ่งมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับเข้าปั้นบอกว่าเรื่อยๆนะมาดูกันว่าจะสู้เข้าปั้นได้ไหมมีเมลซากาดขนาดนี้ เริ่มการต่อสู้มาครับโซนิกของกีกี้ปั้นมาไว้ไวอย่างเดียวครับ damage ไม่ต้องรุนแรงเพราะว่าระหว่างราชาทะเลออกไล่โจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟันไปก่อนที่เกรวินใจเกเรนอนไปก่อนครับแล้วก็ไม่ติด สภาพไม่ติดไล่โจมตีครับโดนหน้ากากหวานห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอฟันไปหนึ่งทีครับแล้วก็เมลซากาดแบบนี้เขาได้ออกนะเพราะว่าหน้ากากหวาน boost ความไวให้หวานสัตว์ยักษ์ใหญ่หกเป้าหมายโดนไปสองล้านห้า เกือบตายฟูบุกิออกหน่อยเฮ้ยฟูบุกิออกมานิดนึงนะฟูบุกิใส่พายุคลั่งหกเป้าหมายแล้วขอให้ราชาทะเลไล่โจมตีทีเถอะไล่โจมตีไหมราชาทะเลออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับอียาซาไน รัวไปที่ฟูบุกินอนทันทีครับแล้วก็ฟูบุกิขอซ้ำอีกทีที่พายุคลั่งใส่เข้าปั้นห้าเป้าหมายเกรวินบอกว่าเพิ่งเกิดมาตายอีกรอบแล้วและดวงเขายังอยู่ครับโดนอียาซาไน อะไรค่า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 เรียบร้อยครับด้วงสะท้อนไปตายหมู่เรียบร้อย <laughs> ด้วงอ่ะความโหดมันก็คือมันโดนตีตายแต่ตัวมันก็ยังสะท้อนอยู่เลยครับทำให้ราชาทะเลของกีกี้นอนไปด้วยเลยนะยังชนะได้เห็นไหมว่า meta ใหม่ไม่ว่าจะเป็นด้วงหรือว่าจะเป็นเมลซากาด เอส เอส อาร์ บวกที่เข้ามาตัวเราเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะครับเพราะว่าเรามีราชาทะเลลึกอียาซาไน นะอย่างโหดอย่างตึงอย่างอันตรายส่วนอันดับหนึ่งอย่างเวกเตอร์เนี่ย ตอนนี้ยังสู้เวกเตอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวกเตอร์เนี่ยมีโซนิกห้าดาวที่ไวกว่าเรา โซนิกห้าดาวที่ไวกว่าเรานั่นหมายความว่าเขามีโอกาสทำให้ราชาทะเลออกก่อนเราและพอออกก่อนนั่นคือชีวิตเราจบ เอาเป็นอันจบนะเป็นอันจบเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีชนะเขาได้เราต้องทำโซนิกให้ไวกว่าเขาให้ได้ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ครับแต่รอกันเลยติดตามเลยถ้าของไวพี่ไม่เกลือนะพี่มาแน่นอนครับ
不快だから。
ความไวโซนิกตึงๆโหดๆเนี่ยตอนนี้ยังเป็น
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ของม่วงอยู่หนึ่งชิ้นนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของทองที่ยังอัดดาวไม่สุดอัดหนึ่งดาวอะไรแบบนี้นะครับความไวอยู่ที่
見逃してやってもよかったんだがな。
สี่ร้อยสามสิบสอง ในขณะที่ความไวโซนิกของเวกเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่เน็ตหมุนยังวะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ห่างกันประมาณ หกสิบสาม นะครับแต่เราเดี๋ยวถ้าเราได้ของทองมาอีกชิ้นเราสู้แน่นอนนะจัดให้ดูพลังห่างกันขนาดนี้ก็ตบได้ครับเพราะว่า meta นี้เป็น meta แห่งดวง <laughs> ถ้าราชาทะเลออกก่อนและออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกัดกร่อนกระจุยกระจายครับเวอร์วังอลังการงานสร้างฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้เราเจอกันใหม่กับคลิปวันพั้นแมนคลิปหน้าหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับใครมีความเห็นอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันไว้เลยพี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ มันช่างไร้ค่ามาอยู่ต่อหน้าราชาทะเล มองอะไรฮะ เสร็จแล้ว ให้ทำอะไร ดีอ่ะ